สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้จะมาทำกางเกงขายาวที่ใส่แบบสบายๆกันนะคะ โดยที่จะเป็นซิปอยู่ด้านข้าง ด้านหน้าจะมีเกล็ด ด้านละหนึ่งเกล็ด มีกระเป๋าแปะ ที่ด้านหน้า ทางด้านฝามือนะคะ แล้วก็ช่วงเอว จะเป็นสาบหลบไว้ข้างใน ด้านหลังใส่ยางยืดหนึ่งนิ้ว ด้านหน้าก็เป็นสาบหลบนะคะ มาดูวิธีการทำกันค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ จะกำหนดเอวที่ เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร สะโพก เก้าสิบสี่ เซนติเมตร ความยาวตามต้องการนะคะ ดิฉันจะกำหนดที่ เก้าสิบ เซนติเมตร มาดูที่เส้นเอวกันก่อนนะคะ ให้วัดจากมุมนี้ค่ะ มุมของกระดาษด้านบนค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ให้วัดเข้ามา ห้า เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นยาวไปนะคะ เพราะว่าจะทำแยกชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเพื่อที่จะได้เข้าใจกันง่ายค่ะ แล้วก็จุดนี้นะคะ ให้วัดเข้าไป หก เซนติเมตร แล้วก็ตีความยาวของกางเกงลงมานะคะ ความยาวเท่าไหร่ก็ตีลงมาจากจุดด้านบนเลยค่ะ จากจุดเอวนะคะ มาหาจุดสะโพก วัดลงมา ยี่สิบ เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมไปที่ชิ้นหลังเลยนะคะ ต่อไปจุดสะโพก สมมติที่ เก้าสิบสี่ โดยทั่วไปถ้า เก้าสิบสี่ เซนติเมตร ก็จะใช้วัดลงมาจากจุดสะโพก เจ็ด เซนติเมตรนะคะ หรือว่าถ้าใครสะโพก เก้าสิบ ถึง เก้าสิบสอง ก็ใช้ หก เซนติเมตร ถ้ามากกว่า เก้าสิบสี่ ก็ใช้ที่ แปด เซนติเมตรนะคะ ดิฉันก็จะวัดลงมา เจ็ด เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ ต่อไปมาหาเป้ายื่น เป้ายื่นให้ใช้สะโพก เก้าสิบสี่ หาร ยี่สิบ นะคะ ก็จะได้ สี่จุดเจ็ด ก็กำหนดจุดไว้เลยค่ะ สี่จุดเจ็ด เซนติเมตร ในด้านหน้าของกางเกงนะคะ ให้วัดเข้าไป หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตีเส้นมาที่สะโพก จากจุดเป้ายื่นตรงนี้ค่ะที่ตั้งฉากกัน ให้วางไม้บรรทัดเป็น สี่สิบห้า องศานะคะ วัดออกมา สองจุดห้า เซนติเมตร ในจุดนี้เราจะโค้งนะคะ ไม่โค้งเยอะค่ะ เดี๋ยวเป้าไม่สวย ก็โค้งจากจุดนี้มานะคะ นิดหนึ่งค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปมาหาสะโพกกันนะคะ สะโพกจะบวก สาม เซนติเมตร เก้าสิบสี่ บวก สาม หาร สี่ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดสองห้า กำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็ตีเส้นลากลงมาด้านล่างนะคะ โดยที่ให้เส้นขนานกันค่ะ ลากไปหาจุดแนวเอวเลยค่ะ ต่อไปก็ให้แบ่งครึ่งเส้นเป้านะคะ ก็ลากขนานลงมาที่ปลายขากางเกงค่ะ ต่อไปก็มาหาเส้นเอวค่ะ เส้นเอวหน้า จะบวก สาม เซนติเมตรนะคะ เพื่อที่จะทำเกล็ด เจ็ดสิบสอง หารด้วย สี่ บวก สาม ก็จะเท่ากับ ยี่สิบ นะคะ ก็จากจุดนี้ก็วัดออกไป ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ให้โค้งมาหาแนวเอวค่ะ ใครที่มีไม้บรรทัดโค้งก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะ ต่อไปก็มาทำเกล็ดนะคะ ต่อไปก็ให้แบ่งครึ่งที่จุดเอวนะคะ เพื่อที่จะทำเกล็ดค่ะ ได้เท่าไหร่ก็แบ่งครึ่ง ตีเกล็ดออกด้านละ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เกล็ดความยาว สิบ เซนติเมตร แล้วก็ปิดเกล็ดนะคะ โค้งเส้นใหม่ค่ะ วัดลงมาจากด้านหน้านะคะ หนึ่งเซนติเมตร ก็โค้งค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปไปดูความกว้างของกางเกงค่ะ กางเกงจะไม่กว้างเยอะนะคะ ดิฉันจะวัด ออกไปด้านละแปดเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นขึ้นไปที่ แนวสะโพกนะคะ ช่วงนี้ก็แต่งเส้นให้กลืนกันนะคะ ที่ช่วงแนวสะโพกอะค่ะ เป้ายื่นก็มาที่จุดที่กำหนดไว้นะคะ ใต้ท้องขา ก็ให้โค้งนิดหนึ่งค่ะ ประมาณสักหนึ่งเซนติเมตร ใครมีไม้บรรทัดโค้งก็โค้งเลยค่ะ แล้วก็จะมีกระเป๋านะคะ ก็วัดลงมาสัก สิบสี่เซนติเมตร ความกว้างกระเป๋า สิบสามเซนติเมตร กระเป๋าลึกสัก สิบสี่เซนติเมตร ก็จะได้กระเป๋าประมาณนี้นะคะ ชิ้นหน้าเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็มาดูชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลัง ก็เส้นเชื่อมที่เราตีไว้ตั้งแต่ชิ้นหน้านะคะ ให้ตีเส้นออกมาค่ะ จากเส้นนี้นะคะให้วัดเข้าไป สิบสองเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นนะคะ ยาวลงไปที่ชาย กางเกงค่ะ จากเส้นเป้าลึกนะคะ ให้วัดออกมา เก้าเซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็มุมนี้นะคะ ด้านหลังของกางเกงให้วัดเข้าไป สามเซนติเมตร ตีเส้นมาที่เส้นสะโพกล่าง ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ ชิ้นหน้า ช่วงสะโพกชิ้นหน้าจะใช้ที่ ยี่สิบสี่จุดสองห้า ชิ้นหลังต้องบวกเพิ่มไปอีก สองเซนติเมตรนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบหกจุดสองห้า กำหนดจุดไว้นะคะ แล้วก็ตีเส้นลงมาที่ปลายกางเกงนะคะ ให้เส้นขนานกันนะคะ ในจุดของเป้ายื่นของชิ้นหลังนะคะ ที่เห็นเป็นมุมฉาก ให้เราวางไม้บรรทัดเป็น สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็กำหนดจุด สาม เซนติเมตร จากจุด เก้า เซนติเมตร ตรงจุดนี้ค่ะ ให้เราวัดต่ำลงมาครึ่งเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ให้โค้ง ไปที่เส้นสะโพกค่ะ ผ่านจุดที่เรากำหนดไว้นะคะ แล้วให้แบ่งครึ่งค่ะ ทำเหมือนชิ้นหน้าค่ะ แบ่งครึ่งได้เท่าไหร่ก็ตีเส้นลงไปที่ชายกางเกง เส้นเอว เราจะไม่มีเกล็ดนะคะ ในจุดของด้านหลังของเอวนะคะ เราจะไม่ทำเท่ากับชิ้นหน้า เพราะว่าเวลาเราเคลื่อนตัวมันจะได้สะดวก ให้เราวัดขึ้นไป สาม เซนติเมตรนะคะ ชิ้นหน้า รอบเอว บวกเกล็ด ก็เท่ากับ ยี่สิบ ชิ้นนี้ เราอาจจะใช้ที่ ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราใส่ยางยืด แล้วเราก็ โค้งนิดๆไปที่จุด สะโพก กึ่งกลางตรงนี้นะคะ เราใช้ แปด เซนติเมตร เราก็วัดออกไป แปด เซนติเมตร แต่ชิ้นหลังที่เป้ายื่น เก้า เซนติเมตร เราต้องให้มากกว่า แปด เซนติเมตรนะคะ เพราะว่ามันจะได้สมดุลกัน จะกำหนดที่ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ หรือว่าจะใช้ สิบสอง ก็ได้ค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมลงมานะคะ ด้านนี้ก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นสะโพก แล้วก็โค้งนิดๆนะคะ ให้กลืนกันกับเส้นสะโพก ในส่วนของเป้ายื่น เมื่อเราวัดลงมาครึ่งเซนติเมตร ในส่วนของปลายกางเกงเราก็ต้องวัดออกมาครึ่งเซนติเมตรด้วยนะคะ แล้วก็ตีเส้น ในส่วนของ ใต้ท้องขานะคะ ให้เรา โค้งนิดหนึ่งค่ะ อาจจะวัดออกมาสักหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งไปนิดๆนะคะ ที่ปลายขา คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ